สวัสดีครับ ป้ากับผมต้อมหมิงซื่อนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเนี่ยข้าวต้มกล้วยกันนะครับ ครับข้าวต้มกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปพอวิธีการทำกันเลยครับ
เข้ามา
มาเข้าทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ หรือว่า
โอ้ย
แช่ข้าวนะครับ พอแช่ข้าวได้ที่แล้วนะครับเราก็นำข้าวมาล้างก่อนนะครับ ข้าวที่เรามาไว้หรือว่าแช่ไว้นะครับ ก็คือเป็นข้าวสารนะครับ ข้าวสารก็คือข้าวที่เราเอามานึ่งเป็นข้าวเหนียวนะครับ
ล่าง
ส่วนใหญ่ระยะเวลาการแช่ข้าวหรือว่ามาข้าวนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืน หรือกึ่งวันนะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ
เดี๋ยว
ข้าวสารนะครับ ที่มาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ มีตอกนะครับ ตอกเพื่อที่จะเอาไว้มัด มีตองครับ มีกล้วยสุกนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาแบ่งกล้วยก่อนนะครับ หนึ่งลูกก็แบ่งเป็นสี่โคบนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือฉีกตองก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะนำมาห่อข้าวต้มนะครับ พอฉีกตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือวิธีการห่อนะครับ การห่อข้าวต้มกล้วยนะครับ
อ่า อ๋อ ไว้ใส่
อย่างแรกเราเอากล้วยใส่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาข้าว ข้าวสารที่เรามาไว้นะครับ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วเอามาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็พับซ้ายขวาให้ทับกันนะครับ แล้วก็พับหัวท้ายเข้าหากันครับ พอห่อกล้วยกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามากบกันครับ เพื่อได้ประมาณห้าอันนะครับ เสร็จแล้ว เราก็นำมาม้วนกับใบตองครับ จะได้หนึ่งกบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตองมามัด เอาตอกมามัดสองเส้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันบ่หลุดนะครับ
ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปต้ม มันใส่ แล้วก็เอา ไม่ใส่
เอาอิหยังก็ใส่ตั้ง ในหั้น
นี่จูมัน
จู้มันคือหยัง
ใส่อันมันจะบะสุก ใส่อันใส่จูมันมันจะได้สุก
จู้มันยามมาจากอิหยังจู้
ใบตองบะได้เนี่ยเนาะอ๋อ ใส่น้ำ เอามาต้ม แล้วก็เนอไปเอาใบตองมาใส่กัน
นึ่งกี่นาที ก็ต้มกี่นาที
เป็นชั่วโมงแหละ ปิดไว้
เอาปิดเพื่ออิหยังนี่
ปิดเพื่อ มันจะได้สุกเร็ว แค่นี้แล้วแล้ว รอมันสุกอย่างเดียว
ครับข้าวต้มมัดนะครับ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาจิ้มพอนะครับว่าเป็นจะไดนะครับ ข้าวต้มใส่กล้วยนะครับ ของแท้นะครับ ข้าวต้มกล้วย ลำครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผม ต้อมหมิงซื่อตัวนะครับ ขอบคุณครับ